พี่ชื่อจีฟานี่จ้ะเป็นพี่เลี้ยงคนใหม่ไงจ๊ะ
ประหลาดชะมัดเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
อาหารสูตรใหม่ไงจ๊ะ
เฮ้ย
อื
เฮ้ย
ม
สวัสดีค่ะ หุยเกมที่ป้าซื้อมาให้เนี่ยสนุกจังเลยตั้งแต่ป้ามาอยู่กับเราเนี่ยทุกอย่างมันจะดีขึ้นจังเลยอ่ะ หุยอยากได้อ่ะ
ชิคกี้พาย
อ้าวป้าชีสเค้กนี่ป้าซื้อเกมนี้ให้หนูหน่อยได้ไหมคะหนูอยากเล่นอ่ะ
ได้สิแต่ป้ามีเรื่องจะมาบอกหนูนะ
ป้าจะซื้ออะไรให้หนูอีกล่ะ
รอให้ป้าไปต่างจังหวัดมาแล้วป้าซื้อให้นะ
เฮ้ยหมายความว่าไงคะป้าจะไม่ซื้อเกมให้หนูอีกแล้วใช่ไหมคะ
ป้าจะซื้อให้หนูหลังจากที่ป้าไปต่างจังหวัดมานะ
โอ้ยป้าจะไปวันนี้แล้วเหรอโอ้ยป้าชีส่เค้กอะแล้วหนูจะอยู่กับใครหนูไม่มีเพื่อนนะ
ใช หนูอ่ะไม่ต้องห่วงนะป้าจะหาพี่เลี้ยงให้หนูเอง
จะถูกใจหนูหรือเปล่าก็ไม่รู้หนูกลัวเขาปั๊บปั๊บปั๊บหนูอะ
นะ เฮ้ยหนูไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวป้าจะสแกนให้อย่างดีเลย งั้นอ่ะเรามาเลือกพี่เลี้ยงกันดีกว่าเนาะ เนี่ยหนูว่าคนไหนดีอ่ะคนนี้ดีไหม คนนี้เนาะ นี่ ป้าว่าคนนี้แหละเนาะ
ไม่ถูกใจหนูเลยอ่ะ
เนี่ยป้าว่าคนนี้อ่ะดีสุดละเนาะเอาคนนี้แหละเนาะ
ก็ป้าว่าป้าก็เอาเอาก็เอาสิ
งั้นป้าคนนี้แหละเดี๋ยวป้าจะกดคนนี้แหละ ตืด
กดติดตาม Chickypie ตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ
ร่างนี้แหละ เขาจะได้ไม่ตกใจเรา ว่าเราเนี่ย <laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ เข้ามาก่อนสิคะนี่ คุณเป็นใครคะ
เฮ้ยตายแล้วอืม โอ๊ย เนี่ยเหรอ บ้านของมนุษย์
ขอโทษนะคะพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อจีฟานี่จ้ะ <laughs> เป็นพี่เลี้ยงคนใหม่ที่ป้าของหนูเนี่ยติดต่อมาไงจ๊ะ
ประหลาดชะมัดเลยอ่ะ
มากอดหน่อยสิอื
เดี๋ยวนะคะเออบ้านจิฟานี่เออพี่จิฟานี่เออทำไมกลิ่นแปลกๆอ่ะใช้น้ำหอมผิดเบอร์หรือเปล่า กลิ่นเหมือนกับกลิ่นคาวแบบเหม็นเขียวคาวๆอ่ะ
ก็กินเหมือนกับคนปกตินั่นแหละจ้ะ ไปเถอะมา
โอ้ยสนุกจังเลยอ่ะ
หนูจ๊ะพี่อ่ะเอาน้ำมาให้เห็นเล่นเกมมันเหนื่อย
หืมไม่อร่อยเลยอ่ะเป็นของเก่าหรือเปล่าอ่ะ
เอ้าก็ของในบ้านปกติเลยนะจ๊ะไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยหนูไม่กินละหนูเล่นเกมก่อนนะ
ไม่เล่นเกมเหรอจ๊ะงั้นน่ะ
โอ้ ว้าว ว้าวว้าวว้าวนี่นะถ้าป้ามาเราจะสูตัว
เล่นอันนี้ดีกว่ามันเนี้ยมันพัฒนาสมอง
โอ้ยอย่าขวางหน้าหนูสิหนู
อะเล่นก่อนเนี่ยแบบเนี้ยใส่อันนี้นะฝึกฝึกสมองหนูหนูเนี่ยจะได้ฉลาดฉลาดนะแบบนี้นะเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอะ
พี่เอาเก็บก่อนไม่ได้เหรอหนูไม่อยากจะเล่นนะเอาไปเก็บก่อนเดี๋ยวหนูเล่นเกมแล้วหนูค่อยเล่น
มือถือเนี่ยยึดไว้ก่อนนะเออเออ
แต่เนี่ยของหนูพี่จะยึดไม่ได้นะ
มัน มันไม่ดีต่อสายตาห้ามเล่น
นี่อย่ายุ่งกับชีวิตหนูได้ไหมหนูจะเล่นเกมอะ
ก็ได้จ้ะ งั้นน่ะเดี๋ยวพี่อ่ะไปทำอะไรให้กินแล้วกันนะจ๊ะ
ยุ่งจริงๆเลยอะ น่าเบื่อ เหมือนหัวขโมยยังไงก็ไม่รู้ ขึ้นไปบนห้องดีกว่า
ไปแล้วล่ะ แล้วมนุษย์เขากินอะไรกันล่ะเนี่ย มีอะไรไหมเนี่ย แงะ แงะกินแบบนี้ด้วยเหรอ อาหารมนุษย์เนี่ย รสชาติแย่จริง มันก็ต้องปรุงแบบสูตรลับของเรา
อยู่ในนี้อ่ะค่อยยังชั่วหน่อยเฮ้ยพี่เลี้ยงอะไรน่ารำคาญที่สุด
มาแล้วจ้า หิวใช่ไหม นี่ไงจ๊ะ อาหาร
อี
สำหรับน้องชิคกี้พาย นี่
อ
จ้ะ
ี อี
อาหารสูตรใหม่ไงจ๊ะลองชิมดู
อุ้ยไม่กินหรอก
กินไปเถอะนาเนี่ยในตู้เย็นอ่ะไม่เห็นจะมีอะไรให้กินได้เลยมีแต่อันนี้แหละฉันอ่ะทำสุดฝีมือเลยนะ
สีเหมือนกับเอเลี่ยนเลยอ่ะ
เอลงเอเลี่ยนอะไรกันมันมีจริงที่ไหนล่ะหนูเนี่ยกินเข้าไปเถอะ
เฮ้ยไม่กินอ่ะ
อะ
นี่ป้าคิดจะแกล้งหนูใช่ไหมอ่ะ
แกล้งอะไรเนี่ยดูสิ อืมอืมอร่อยตายอ่ะอืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ป้าขอไปกินก่อนนะลูก อร่อยมากเลยอ่ะงั้นน่ะหนูก็หาอะไรกินเองแล้วกันนะ
ป้าไปกินเสร็จแล้วอ่ะมาช่วยหนูทำความสะอาดห้องด้วยนะ
จ้า
ห้องอ่ะไม่สกปรกหรอกแต่เราจะทำให้มันเลอะเทอะ แน่ เดี๋ยวของเล่นอีก พี่จิฟานี่มาแล้วงั้นนะช่วยหนูเก็บอันนี้หน่อยสิคะ
เล่นเนี่ยแล้วก็เก็บบ้างสิจ๊ะมันรกรุงรังเลยเห็นไหม
ป้าชีสเค้กอะเขาจ้างพี่มานะไม่ได้มาสั่งให้พี่อะมาสั่งหนูพี่อะเป็นพี่เลี้ยงจำไว้ให้ขึ้นหัวด้วยนะคะ
จ้า
ด้านนี้ด้วยด้านนี้ด้วย ชีสเค้ก ขอโทษนะหนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
โอ๊ยไม่เป็นไรจ้า เก็บไปเถอะเออไปเถอะจ้าไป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 
อ๋อนี่ก็ ขวางทางหนูอ่ะ เนี่ยมันขวางอ่ะเนี่ยพี่เก็บยังไงเนี่ยเนี่ยมันก็ขวางทางหนูเนี่ย
เดี๋ยวนะอันเนี้ยพี่เก็บแล้วนะจ๊ะหนูอ่ะก็อย่าเดินมาทางนี้สิ
อ่ะไม่ให้หนูเดินมาทางนี้อ่ะแล้วหนูจะเดินทางไหนอะคะพี่
ไปทางไหนก็ได้เลยจ้ะเดี๋ยว
อ้าพี่ที่นอนหนูอ่ะสกปรกอ่ะพี่ไปดึงผ้าห่มให้หน่อยสิหนูไม่มีเวลา
พี่อ๋อ
นะ
ได้จ้า อ้าว
อ้าวพี่คะหนูจะช่วยพี่ยกอ่ะมันก็ต ตกเลยค่ะหมดเลยอะหนูจะทำยังไงอะจ๊ะ อ่ะพี่ทำไมทำหน้าอะไรล่ะคะ
อ๋อ
เออพี่จิฟานี่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าเดี๋ยวพี่อะเก็บเองก็ได้ เราอะอยู่เฉยๆเลย อยู่นิ่งๆสิจ๊ะอย่ากระดุกกระดิกไม่อย่างนั้นน่ะหนูก็ลงไปเล่นข้างล่างก็ได้พี่จะได้เก็บห้องให้มันเสร็จๆไวๆไง
หนูไปก่อนล่ะ
อ๋อ อ๋อ ร้ายนักนะ แต่ไม่ได้ฉันต้องอดทนฉันต้องหาตังค์หาตังค์ไปซ่อมยานหาตังค์ไปซ่อมยาน นี่ เหนื่อยทั้งวันแล้วพักแป๊บนึงแล้วกัน
ยายเอเลี่ยนโอ๊ย ตกใจทำไมอ่ะจิฟานี่เป็นเอเลี่ยนเหรอ
โอ๊ยบ้าเหรอจ๊ะ เอเลี่ยนอ่ะมีจริงที่ไหนกันโอ้ยแล้วมีอะไรเหรอจ๊ะ
คืนนี้เพื่อนหนูบอกให้ปาร์ตี้อ่ะหนูจะออกไปนะป้าไม่ต้องบอกป้าชีสเค้กนะ
โอ้ยไม่ได้เด็ดขาดเลยจ้ะห้ามไปเด็ดขาดเพราะว่าป้าชีสเค้กของหนูเนี่ยสั่งไว้ว่าห้ามออกจากบ้านตอนกลางคืน
พี่อ่ะไม่ใช่แม่ของหนูจะทำหนูเหรอหนูไปแล้วนะบาย เป็นไปได้ไงอ่ะ นี่หนูจะต้องออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะ
ไม่ได้หรอกจ้ะบอกแล้วว่าห้ามออกไป <laughs> แต่ถ้าหนูจะออกไปคิดว่าออกได้อะก็ลองดูสิจ๊ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะตกงาน <laughs> ไม่ได้หรอก
พี่น่ะประหลาดจังเลยอ่ะ
ยังไงจ๊ะ ไม่ไปแล้วใช่ไหม
อืม ไม่มีใคร ทีนี้ฮะ อะไรเนี่ยทำไมเราออกไปไม่ได้อ่ะ หนึ่งสองสาม โอ๊ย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 เจ็บจังเลยอ่ะ
คิดจะหนีเหรอจ๊ะ <laughs> อย่าเสียเวลาหนีให้ยากเลย หนูเนี่ยอยู่นิ่งๆ ไม่ต้องออกไปเที่ยวนั่นแหละดีละจ้ะ <laughs> เชื่อพี่นะ
เออ งั้น เดี๋ยวหนูอ่ะจะขึ้นไปนอนแล้วนะ
จ้า
ไปทำผมก่อน
เห็นถึงความพยายาม งั้นน่ะ พี่จะให้หนูไปปาร์ตี้ แต่พี่อ่ะจะทำผมให้หนูเองนะจ๊ะ อืม สวยจังเลยนะ ทรงเนี้ย อือหือโอ้ยหนูจะต้องสวยที่สุดในงานอย่างแน่นอนเลยดูสิ
เจ๊คนนี้เป็นเอเลี่ยนเจ๊คนนี้เป็นเอเลี่ยน จะไม่เอาแล้วจะไม่เอาแล้ว เอเลี่ยนเอเลี่ยน